สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ครูปอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักกิโลกรัมขีดนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริง และวิธีการใช้เครื่องชั่งสปริงกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมโดยใช้เครื่องชั่งสปริงกันนะคะ เครื่องชั่งสปริงจะเป็นเครื่องมือการวัดน้ำหนักที่เด็กๆพบเห็นได้บ่อย เด็กๆทราบกันหรือไม่คะว่าเครื่องชั่งสปริงมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงจะประกอบด้วยจานวางสิ่งของที่จะชั่ง จะอยู่ด้านบนของเครื่องชั่ง ใช้สำหรับวางสิ่งของที่ต้องการชั่งค่ะ บนหน้าปัดเครื่องชั่งจะประกอบด้วยเข็มชี้น้ำหนัก จะชี้บอกน้ำหนักของสิ่งของ และบนหน้าปัดของเครื่องชั่งจะมีตัวเลขแสดงน้ำหนักค่ะ จะแสดงน้ำหนักของสิ่งของเป็นหน่วยกิโลกรัม หน่วยบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เราใช้ตัวย่อ ก ก จุดค่ะ ในการชั่งน้ำหนัก ก่อนชั่ง เข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงที่ตัวเลขศูนย์ จานวางสิ่งของอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งค่ะ เมื่อชั่งเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงที่ตัวเลขใด นั่นคือน้ำหนักของสิ่งของนั้น จากรูปภาพเด็กๆจะเห็นว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงที่ตัวเลข 3 ดังนั้น องุ่นจึงมีน้ำหนัก 3 กิโลกรัม หรือ 3 ก ก จุดค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงและวิธีการใช้เครื่องชั่งสปริงกันแล้วนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนัก กิโลกรัม ขีด การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนัก เป็นการบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ อาจบอกเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัม น้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด
คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกันก่อนนะคะ เด็กๆลองเรียนรู้ดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
คุณครูจะพาเด็กๆมาดูตัวอย่างกันนะคะ มะละกอหนัก 2 กิโลกรัม ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้ตรงตัวเลข 2 ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ มังคุดหนัก 4 กิโลกรัม ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ที่ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 4 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้ตรงตัวเลข 4 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะเด็กๆ ส้มหนัก 3 กิโลกรัม ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 3 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้ตรงตัวเลข 3 ค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดกันค่ะ เด็กๆลองไปเรียนรู้กันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ
เด็กๆมาดูตัวอย่างกันนะคะ แตงโมหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เนื่องจากน้ำหนักของแตงโมมากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งแตงโมหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัมไปอีก 3 ขีดค่ะ โดยการนับขีดต้องเริ่มนับหลังตัวเลขแสดงน้ำหนักเสมอนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ ทุเรียนหนัก 2 กิโลกรัม 6 ขีด ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เนื่องจากน้ำหนักของทุเรียนมากกว่า 2 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งทุเรียนหนัก 2 กิโลกรัม 6 ขีด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัมไปอีก 6 ขีดค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ไก่หนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เนื่องจากน้ำหนักของไก่หนักมากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งไก่หนัก 1 กิโลกรัม 5 ขีด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 1 กิโลกรัมไปอีก 5 ขีดค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ปลาหนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เนื่องจากน้ำหนักของปลามากกว่า 2 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งปลาหนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัมไปอีก 8 ขีดค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม 7 ขีด ในการเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด เนื่องจากน้ำหนักของฟักทองหนักมากกว่า 3 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งฟักทองหนัก 3 กิโลกรัม 7 ขีด เข็มชี้น้ำหนักจะชี้หลังตัวเลขแสดงน้ำหนัก 3 กิโลกรัมไปอีก 7 ขีดค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้การเขียนเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัดตามน้ำหนักกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาลองตรวจสอบความเข้าใจดูนะคะ ว่าในวันนี้ที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไปนั้นมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดค่ะ
เด็กๆมาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ฟักทองและทุเรียนหนักเท่ากัน จากภาพเด็กๆจะเห็นว่าทุเรียนหนัก 4 กิโลกรัม ฟักทองหนักเท่ากับทุเรียน ฟักทองจึงมีน้ำหนักเท่ากับ 4 กิโลกรัม เด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 4 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลข 4 ค่ะ เด็กๆมาดูข้อต่อไปกันนะคะ ไก่และกุ้งมีน้ำหนักรวมกัน 5 กิโลกรัม จากภาพเด็กๆจะเห็นว่าไก่หนัก 3 กิโลกรัมใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วกุ้งจะหนักเท่าใดคะเด็กๆ เพื่อให้ไก่และกุ้งมีน้ำหนักรวมกันเท่ากับ 5 กิโลกรัม ใช่ค่ะ กุ้งจะหนัก 2 กิโลกรัม เพราะ 3 กิโลกรัมรวมกับ 2 กิโลกรัม เท่ากับ 5 กิโลกรัม เด็กๆ เขียนเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 2 กิโลกรัม ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลข 2 ค่ะ เด็กๆ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ แตงโมหนักกว่าส้มโอ 2 กิโลกรัม จากภาพเด็กๆจะเห็นว่าส้มโอหนัก 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วแตงโมจะหนักเท่าใดคะ แตงโมหนักเท่ากับ 3 กิโลกรัมค่ะ เพราะ 3 กิโลกรัมลบด้วย 1 กิโลกรัม มีผลต่างเท่ากับ 2 กิโลกรัมค่ะ ทำให้แตงโมหนักกว่าส้มโอ 2 กิโลกรัมค่ะ เด็กๆ เขียนเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลขแสดงน้ำหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นเข็มชี้น้ำหนักชี้ตรงตัวเลข 3 ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ คนไหนที่ยังไม่เข้าใจ เด็กๆ สามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ถ้าเด็กๆ คนไหนที่เข้าใจแล้ว เด็กๆ สามารถทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า 176 กันนะคะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในบทเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ครูปอไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ